ดึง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  สวัสดีครับเพื่อนๆผมกฤติสันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไปเล่นกันนะครับกับ Line Ranger นะครับที่มันอัพใหม่มานะครับ ก็ผมเพิ่งเข้านะที่จริงผมเพิ่งเข้านะครับ ถ้าไม่เห็นอัพก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าที่จริงผมอัพไปแล้วแล้วผมก็ออกก่อนนะครับจะได้มาดูด้วยกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับ นั่นอีเวนต์ฉลองการอัปเดตใหม่ Ranger ใหม่มาแล้วนะครับ โอ้โห limited เซ็งพวก limited จริงๆนะครับเพราะว่า มาแป๊บเดียวเราก็ไปนะครับถ้าคุณเพชร ruby ไม่ถึงนะครับอ้าว login ทุกวันนะครับรับไปเลย20 ruby นะครับ ผมเลยเรียงวะ โอเคได้มา20เราก็คุ้มแล้วนะครับเรา โอเคนะครับ กัชชามีอะไรบ้างนะครับ กิจกรรม มีแต่อันอีเวนต์อันนี้นะครับ200นะครับผมคิดอยู่นะว่าจะเปิดดีหรือเปล่า คุณคิดว่าไงผมเปิดดีป่ะ ผมก็ใกล้ level up แล้วนะครับก็อีกสักหน่อยนะครับประมาณสัก 50-60% นะครับช่วงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับเรา ผมเพิ่งทำได้อันเดียวอัพแล้วนะครับ วิดีโอไปไม่ทันนะครับวิดีโอนะครับ เครียดเลยผมวิดีโอ ตัดต่อไม่ทันนะครับช่วงนี้ย้ายบ้านนะครับ ก็อาจจะลงเดียว2อันเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับ โอเคดูว่าผมมีอะไร กดได้หรือเปล่า ผ่านแล้วไม่เห็นมีนะครับ นี่ปล่อยมันช่างมัน ก็ไปเล่นด่านใหม่กันเลยนะครับเรา ด่านใหม่เราต้องใช้ตัวอะไร โอ้คลังเก็บอาวุธลับ คุณไปเก็บอาวุธลับอยู่ดาวไหนวะเนี่ยอยากรู้จริงๆโอ้ทะลุไปกันหมดแล้วเนี่ยแปลว่าไม่น่ายากมากครับ เราก็ไปซะหน่อยนะครับเรานะครับ เอาไงดีเรา ไปเลยป่ะ เอ้ยผมต้องไปเปลี่ยนตัวซะก่อน ไพมอนคงกำลังวางแผนทำสงครามใหญ่อยู่ถึงได้เตรียมอาวุธที่น่ากลัวมากมายขนาดนี้นะครับทำสงครามใหญ่แล้วไพมอน อะไรเราต้องจัดการพวกมันให้ทั้งหมดให้ได้นะครับ โอ้โหดูครับข้างๆฝั่งนี้นะครับ มีอะไรไม่รู้แล้วอ้าว ตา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 โอ้ มีแจก6ดาวด้วยน่ามาเก็บจังเลยแถวนี้ เปลี่ยนตัวก่อนเปลี่ยนตัวก่อน ต้องเล่นสาย splash นะครับ สาย splash ของผมอยู่ไหน สาย splash ผมก็มีตัวนี้นะครับ อันนี้ปล่อยไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้มา splash อันนี้ก็ splash เหมือนกัน น่าจะครบแล้วครบทีมแล้วหรอมั้งแค่นี้ น่าจะประมาณนี้นะครับเรา เฮ้ยมีโคบี้ เข้าไหนวะแทนตัวไหนดี ตัวนี้สำคัญนะโคบี้ เอาตัวนี้แล้วกันแทนกัน นี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่มันแจกครับ สบายเลยผมว่าจะใช้ไอ้นั่นอยู่ซูเปอร์เรียวนาร์ดอัพอยู่นะคิดไปคิดมานะสอนไม่ได้ใช้ตัวนี้เลยนะครับ โอเคเราไปกันนะครับเราตัวนี้ใช้อยู่เหรอ โคโลกเหนือไม่น่าใช้นะ ไม่น่าใช้นะเอาออกด้วยกัน เอาไปเอาไอ้นั่นมาแทนแล้วกัน อันนี้ก็7 ดาวแล้วนะครับก็กำลังมานะครับตัวนี้ เอ๊ะ ฮิตแมนผม โอเคไปกันนะครับเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะเล่นสายความเร็วเหมือนเดิมแล้วนะครับไม่มีอะไรมากนะครับเรา น่าจะผ่านได้นะครับถ้ามันไม่ยากมาก ก็ลองดูก่อนนะครับถึงจะรู้นะครับเรา ว่าต่อไปศัตรูต้องใช้นั่นได้แน่เลยนะครับ ใช้ของได้แน่เลยนะพวกพายุพวกโล่พวกอะไรอย่างนี้นะครับ ต้องมีสักวันนะเป็นอย่างนั้นกาก้านะมาช่วยผมด้วย กาก้านะครับ อัพก่อนโอ้แค่ทีนะครับโอ้ โหเป็นตัว missile มาเลยนะครับมาสักไกลเลยนะครับ missile นะครับ มันจะ storm ไปนะครับเรา
Blizzard!
สตาร์ มันต้องตีแรงแน่เลยนะครับมันมากกับตัวนี้นะครับ เอ้ยลืมเอาตัวนี้มานะ ซุปเปอร์กายต่อนะครับเรานะ แตกแล้วนะครับ ชนะแล้วนะ เย้ อย่างรวดเร็วนะ ปากกาสายลับนะครับ
Clear bonus.
ตูดโอ้สุดยอดแห่งความเป็นอมตะนะก็ ลองเล่นแบบธรรมดานะครับหลังจากเราผ่านไปแล้วนะครับเราไม่ต้องรีบนะครับโอ้โหจะรีบผ่านทำไมนะ ยังมีเวลาเป็นเดือนนะครับกว่ามันจะอัพใหม่นะครับปกติประมาณเดือนหนึ่งนะครับอัพโอ้โหกาก้าสุดละ ก็ดูคุณกาก้าสิมันจะไม่สุดได้ยังไงนะครับดู ของแกสงสัยแกจะสะสมให้ครบทุกอย่างแล้วนะครับตอนนี้โอ้โห <coughs> มงสุดเจ๋งเจ๋งจริงนะครับ พาบารพี120เท่า ใส่นี้เข้าไปตีทีละ เท่าไหร่ 30-40 ล้าน บ้าเอ้ยจะตีแรงๆขนาดนั้นลูก เจอตัวนี้ก็หน้าเฟยหงนักรบทำลายล้าง ทำให้ศัตรูชะงักและถอยหลังชะงักถอยหลัง สุดยอดนะครับ แล้วก็ตัวนี้อีก ทำให้ไร้พลัง สนานเลย ดูฝั่งนี้มีอะไร อ๋อ ฝั่งนี้เก็บเวลนะ ฝั่งนี้เก็บเวล ก็ลองไปตีแบบธรรมดานะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ผมต้องเอาตัวชนไว้ตัวหนึ่งนะ เฮ้ย ธรรมดาเรา ธรรมดา โอ้ มันก็ไม่เท่าไหร่นะ พออาจจะพอสู้ได้นะครับ โอ้โห แตกหมดเลย โดนตีทีเดียว ศัตรูมันจะตีสเปซทุกตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ พอมาถึงด่านแถวๆนี้นะครับ ศัตรูตีสเปซทุกตัวนะครับ ออโต้ไปแล้วแล้วกัน เกียดกดแล้วนะ ครับ ไปสู้ได้ไหม มาแบบนี้สู้ได้ไหม ไม่มีตัวชนนะครับ สู้ไม่ได้นะ แตกหมดแน่ๆ ว่าแล้ว สู้ไม่ได้จริงนะ ไม่เป็นไรนะ ไปลองแบบใหม่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวตกปลามาช่วยนะครับ เพราะว่าตัวตกปลาเพิ่มอีก3เท่านะ เพิ่มพลัง เล่นสายนี้ไม่ได้นะครับ ตัวตกปลาแล้วก็ตัวชนแล้วกัน เนี่ยตัวตกปลาแล้วคือตัวนี้นะครับ แต่ตัวชนก็คงจะใช้ตัว นี้มันเพิ่มอย่างเดียวนะครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ตัวชนก็คงใช้ตัวนี้แหละนะครับ ตามเก่านะครับ ก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนี่แหละครับ ก็น่าจะโอเคนะ เป็นสายผสมนะครับ สายผสม ไปเราลองอีกรอบนะครับ อาจจะชนะก็ได้นะ รอบนี้อาจจะสู้ได้ก็ได้นะครับ ไพมอนเอ้ย มีแต่ โอ้โห แซลลี่ แซลลี่ไฟ แซลลี่มากับไฟเลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่ก็บราวน์นะครับ บราวน์ยิงอะไรได้ด้วย ป้องกันแน่ ติ๊ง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 นะครับ แล้วก็ ไอ้นี่นะ มูนก็ โอ้โห ไปซะเร็วเลยนะครับ มูน ขาดใครไปคนหนึ่งปะ เจมหายไปไหน เจมหายไปไหน ถามอีกก็ผิด ถามอีกก็ถูกนะ เจมหายไปไหน Auto แล้วผม ในเวลา auto แล้วนะครับ น่าสู้ได้นะครับรอบนี้นะครับเท่าที่ดูนะครับ รอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ แม้เรามีท่าไอ้นั่นแล้วนะครับ ท่าเพิ่มพลังป้องกัน3เท่านะครับจากตัวตกปลาของผมนะครับ ก็น่าจะสู้ได้ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าตอนนี้แหละนะครับ เอาน้ำแข็งมาซะหน่อยนะครับเราไม่งั้นนี่ซวย แข็งมันนั่นแหละ ขนาดมีตัวเดียวเนี่ย โอ้ยตัวนี้ยิงไกลเลยเว้ย มันคือตัวอะไร จระเข้ ยิงสักไกลเลย โอ้โห โอ้โห สู้ไม่ได้วะ ในสุดก็ต้องใช้ท่านี้นะ ฟรีดไป สู้ได้แน่รอบนี้ <coughs> รู้สึกว่าตัวอมตะจะไม่ค่อยได้การแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับแชร์ไปนะครับสำหรับ www.kittv.com นะก็เป็นช่องใหม่ของผมนะครับไปนะครับ ก็ตามนั้นแหละนะครับ www.kittv นะครับ ไม่เคยมีพลาดครับจะไม่พลาดจากช่องผมแน่นอนนะครับ www.kittv.com นะครับ ถ้าจะพูดเป็นภาษาไทยก็ www ไม่ใช่มันก็ www www นะครับ จุดนะครับ khit tv นะครับ จุด com นะครับ <laughs> พูดเป็นภาษาไทยนะครับ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แต่ยังไม่ง่ายเท่าไหร่นะเพราะว่าต้องใช้ของก่อนนะตอนแรกรออีกรอบนึงครับผมจะลองใช้ กด auto ดูนะครับ auto ดูนะครับแล้วก็ใช้ของไปพอศัตรูมานะพอดีนะครับลองดูจะได้ไหม แบบ auto แล้วก็เพื่อนด้วย ไป พอชนปุ๊บเราก็ใช้พายุเลย แบบนี้แหละ แล้วก็เตรียม freeze อย่างนี้แหละ ไป เจ๋งนะครับ ดูท่าแล้วไม่ต้องใช้เพื่อนก็ได้นะครับยังชนะได้นะ น้ำหอมก๊าซพิษโถ ดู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 ยังไม่ได้ตัวใหม่เลยแต่ไม่ไรได้ตัวเก่าเยอะแล้วนะ ใช้ได้ใช้ได้ คลังเก็บอาวุธลับนะครับ เราก็ลองไปเล่นด่านพิเศษกันนะครับเรานะครับ ไหนว่าด่านพิเศษ แบตเหลือ 15% ด่านพิเศษอยู่ใน อะไรอยู่ไหน เฮ้ยมันเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า รู้สึกว่าบางอย่างหายไป รู้สึกว่าอันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่าตัว โอ้เปลี่ยนตัวให้แล้วนะครับ อ๋อเปลี่ยนตัวให้แล้วเหรอ มาเลขละ อ๋อไพ่ตัวนี้แล้วเหรอ7 ดาวนะไอ้ตัวนี้ อ๋อ จำนวนครั้งที่เหลือ20ใครครั้งเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหผมไม่มีขนนกขนาดนั้นหรอกพี่อันนี้แค่ครั้งละ5เลย5แล้วเหรอแต่ก่อน3ใช่ปะ แปลกแฮะ โอ้เดี๋ยวผมต้องมาทำรีวิวอีกรอบหนึ่งนะเนี่ย20 ครั้งนะครับ ทดลองไปก่อนนะครับเพราะระดับความยากไม่เยอะนะแค่3แค่ระดับความยากแค่3เอง มีออโต้สาธุจะได้ง่ายๆหน่อย ไม่มีเว้ยต้องกดเนี่ย เซ็งจริงๆมีอะไรใหม่ๆเพียบเลยนะครับช่วงนี้นะ โอ้สบายเลยแบบนี้ เท่าที่เล่นๆดูตีทะลุเลยอันนี้ก็สบายแล้วแบบนี้ เฮ้ยด่านธรรมดานี่หว่านี้ มันคือด่านธรรมดานี้เองนะครับมันไม่ได้เป็นอะไรด่านใหม่ใหม่เลยนะครับมันคือด่านธรรมดาเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองไปดูแม่เหล็กนะครับด่านแม่เหล็ก โอ้ได้ที่เก็บเร็วใหม่แล้วนะครับเล่นแต่ตรงนี้แหละ ให้มันอัพไปเลย ตูดตูดตูดเอ้ยสคริปต์อันยับมานี่ โอ้โห ใช้เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดู ใช้3บ้าเอ้ยจะไปหาจากไหน3จะไปหามาจากไหนนะครับ3มันเยอะมากนะ3ต้องใช้กี่นาทีว่ากว่ามันจะรีเจนครบนะครับ แล้วลองดูซื้อได้เท่าไหร่คราวนี้ ยังได้20เหมือนเดิมนะครับเฮ้ยวันหนึ่งได้น้อยมากนะครับเดี๋ยวนี้นะ ยังเซ็งเหมือนเดิมนะยังเซ็งเหมือนเดิม เดี๋ยวลองดูด่านแม่เหล็กนะครับว่าจะยากขนาดไหนแต่ถ้าให้ดูแล้วไม่น่ายากนะเพราะว่า มันให้ตั้ง20 ครั้งนะโอ้5 ดาว มีโอกาสยากนะครับ5 ขีดไม่5 ดาวพูดผิดนะ เอาเพื่อนไปด้วยกันคนนึงเผื่อ แซดนะครับจะได้นอนหลับสบายนะวันนี้นะคืนนี้นะครับ ยาวไหมไกลอยู่นะ โอ้ ยังตีไม่แตกเลยนะครับแตกยากอยู่นะ
Thunderstorm!
โอ้โหจะทันไหมวะเนี่ย โอ้โหจะได้ไหมเนี่ยผม ถึงไหมวะ โอ้โหไม่ถึงแน่ๆเลย ไม่ถึงแน่ๆเลย โอ้ยังสู้ได้ยังสู้ได้ ต้านกันศัตรูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าฐานมันถึงนะฐานมัน สู้ได้สู้ได้ไว้สู้ได้ นึกว่าสู้ไม่ได้แต่แล้วนะ อย่างนี้หน่อยค่อยพอได้นะครับ หัวหน้าออกแล้วนะครับตอนนี้นะเราก็ต้องรีบฆ่ามันนะครับ ไม่ต้องรีบฆ่าตอนหัวหน้าออกนี่แหละ แช่ไปแข็ง โอ้โหกว่าจะชนะเนี่ยด่านนี้ ได้ใช้เวลานิดนึงนะ แต่ชนะได้นะชนะได้ yes กว่าจะชนะนะครับ ใช้เวลานานนะเนี่ยด่านเนี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูของอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ ว่าได้อะไรมั่งนะ โอ้ซุปเปอร์เร็วหนา7 ดาว โอ้โหสุดยอดสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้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 ดีมากดีมากดีมาก เฮ้ยแต่ไม่มีตัวใหม่นั่นเราเฮ้ยเซ็งเลย โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้นะเราก็อย่าพลาดโอกาสนี้ไปนะครับมี20นะว่าเก็บให้หมดนะครับ วันละ20ผมเก็บไม่หมดหรอกนะครับว่า20คูณ3ก็ปาไปแล้ว60นะครับใช้5ด้วยอันนี้โอ้โห ใช้สักคุ้มเลย <coughs> เล่นวันหนึ่งผมหมดไอ้นั่นวันนี้เลยนะครับขนนกนะครับ ใส่เยอะนะครับ คิดอีกนานนะครับเล่นด่านนี้นะครับไม่เป็นไรผมเล่นด่านนี้ไปก่อน ไม่เอาเล่นด่านนี้ไปก่อนเอาแกะก่อน ไม่เอาดูด่าน เอาตัวนี้นะครับตัวนี้ดีไหมตัวนี้ดีนะครับตัวนี้ดี โอ้สำหรับก็เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่นะครับในวิดีโอข้างหน้านะครับสยาวเลยวันนี้นะครับ I will see you again ครับ in the next video นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อน